สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อพามาร้านส้มตำซุ้มบ้านสวนนะคะ เมนูที่พี่สั่งในวันนี้นะคะ มีตำข้าวโพดหมูยอไข่เค็มนะคะ ต้มยำกุ้งน้ำข้นค่ะ ก็ไข่เจียวกุ้งนะคะ ชิมเลยนะคะ แล้วมีน้ำต้มยำกุ้งก่อนเลยค่ะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ ตำข้าวโพดหมูยอไข่เค็มนะคะ รสชาตินะคะ เราสั่งทางร้านได้นะคะ ว่าจะจะเน้นเผ็ดเน้นเปรี้ยวนะคะ บอกเขาได้เลยนะคะ ตามรสชาติที่ต้องการค่ะ รสชาติที่พี่สั่งวันนี้คือรสชาติกลางๆนะคะ ไม่เผ็ดเท่าไหร่แล้วก็ไม่เปรี้ยวค่ะ ไม่เน้นเปรี้ยวนะคะ รสชาติดีมากเลยค่ะ ตามด้วยไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวกุ้งสับนะคะ ที่นี่ใส่กุ้งเยอะนะคะ จานนี้อยู่ที่ราคา แปดสิบบาทนะคะ เราจะสั่งเป็นกับข้าวหรือว่าราดข้าวก็ได้นะคะ รสชาติดีเลยค่ะ ตอนนี้ร้านส้มตำซุ้มบ้านสวนค่ะ ได้ย้ายไปอยู่ในโซนของใกล้ๆกับคาเฟ่ริมนาคาเฟ่นะคะ ตรงปิ้งย่างข้างนาค่ะ ตรงข้ามกันเลยค่ะ ข้างๆก็จะมีก๋วยเตี๋ยวริมนานะคะ เขาย้ายไปอยู่ในโซนเดียวกันแล้วนะคะ คือไปถึงคือมีลังเลแน่นอนนะคะ ว่าจะกินร้านไหนดีนะคะ เพราะว่า แต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันเลยนะคะ คือ มันจะเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือจะมากิน อาหารตามสั่งอย่างเงี้ยค่ะ คืออยู่ในโซนเดียวกันใกล้กันข้ามไปก็คือเจอร้านนั้นร้านนี้เลย คือไปถึงที่ลังเลมากๆเลยนะคะ จุดถ่ายรูปก็เยอะนะคะ ต้มยำกุ้งนะคะ ใส่ปลาหมึกด้วยนะคะ หรือจะไม่ใส่ปลาหมึกก็สั่งเขาได้นะคะ เอาแต่กุ้งก็ได้ค่ะ ต้มยำกุ้งนะคะ อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ให้เยอะนะคะ รสชาติแบบไหนยังไงนี่สั่งได้เลยนะคะ ทางร้านทำให้ได้นะคะ ไข่เจียวนะคะ กินแก้มกับต้มยำกุ้งก็เข้ากันดีนะคะ อันนี้กินกับซอสก่อนนะคะ ทางร้านมีน้ำปั่นขายด้วยนะคะ ใกล้ๆกันเลย เป็นเหมือนกับคาเฟ่เล็กๆอะค่ะ เขาทำน้ำปั่นขายเบเกอรี่ด้วยนะคะ สั่งได้นะคะ เอามากินในร้านได้ อันนี้อยู่ทางร้านนะคะ ด้านหลังติดภูเขาเลยนะคะ ร้านตั้งอยู่ในบึงบัวนะคะ แล้วก็ร้านก็จะเป็นซุ้มๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ไปโซนร้านใหม่ก็เป็นซุ้มๆนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ตั้งอยู่ในบึงบัวแล้วนะคะ แต่ก็น่ารักไปอีกแบบนึงค่ะ วิวถ่ายรูปสวยอยู่ค่ะ ร้านใหม่นะคะ เริ่มอิ่มแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ